สอนแต่งลุค Dear God Makeup ทนไม่ไหวมันฉ่ำมาก มาแล้วจ้า แกะออกมาค่อนข้างชอบเลยนะคะใครอยากดู How to ตาลุคนี้ไปตามกันเลยค่ะ
นี่ไปแกะงานตามมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทำข้างนี้พร้อมกัน ขัดเบ้ากันก่อนนะคะ จะใช้สีน้ำตาลอันนี้เลยนะ ก็ลงไปนะคะ ตามเบ้าตาของเราค่ะ สายรุ้งของ Color Pop นะคะ อันดีอันเดิมก็ฟาดเข้าไปที่หัวตาเลยนะ อันนี้ก็สีชัดมาก สวยมาก และไอก็จะเอาสีชมพูนะคะ แอบมา top นิดนึงนะ เพราะว่าในตัวอย่างมันเหมือนว่าจะเป็นม่วงที่ผสมชมพูนะคะ แล้วก็สีชมพูเนี่ยก็จะเอาวาดเป็นตาล่าง dolly eye ตรงนี้ไปเลย มาต่อที่ smoky eye เลยนะคะ ก็จะใช้สีน้ำตาลเทานี้นะ ลงพื้นตรงหางตาไปก่อนนะคะ ค่อยๆ blend เพิ่มน้ำหนักไป วาดระบายออกไปเป็นสามเหลี่ยมด้วยนะคะ ตรงหางตา ต่อด้วยสีเทาเข้มอันนี้เลยนะคะทำเหมือนเดิม แต่ว่าต้องการให้มันเข้มมากขึ้น ทีนี้นะคะมาวาดตาให้โตกว่าเดิมนะ ใช้แปรงหัวตัดค่อยๆลากเส้นนะคะ นะมาวาดเส้นไกด์นะคะ ให้เอ่ออายไลเนอร์ตรงนี้นะ มันบรรจบกับหางตาที่เราวาดเลยออกมานะคะ ตรงที่มันเชื่อมกันก็ไม่ต้องให้มันชัดมากนะคะ ให้มันเป็นแบบเบลอๆไปก็ได้ แล้วก็มาตัดขอบตาอีกทีนะคะ ด้วยอายไลเนอร์แบบ pencil ค่ะ item ลับเป็น glitter สีม่วงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วดูในรูปอะเขาไม่ได้ไม่ได้มี glitter สีม่วงนะ แต่ไอมีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยความวิงวิงเข้าไปเพิ่มนะคะ เธอฉันแอบ move มาปัดแก้มก่อนนะคะ ก็จะใช้สองสีนี้ผสมกันนะ ลงสีส้มก่อน ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงหน้าแก้มจะใช้สีชมพูนี้ แล้วก็ปัดตรงปลายจมูกด้วย ลงให้เข้มไปเลยนะ เพราะว่าตอนถ่ายจะต้องปิดไฟถ่ายนะคะ ก็ถ้าเห็นตัวจริงก็คือ ตกใจมากมันแบบ เข้มเกิน เสร็จแล้วนะคะ ก็มาทับด้วยไฮไลท์เลยนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่มีความเหลือบเหลือบฟ้าด้วยนะ ก็จะได้เข้ากับตาของเรานะคะ สีแบบว่าสุดๆ ทุกคน วิงตาแตกมาก หัวตาขาดไม่ได้ ความสาวจีน นี่เป็นไง จึงสุด เกือบแล้วค่ะ ทีนี้จากนั้นก็หาแปรงแบนๆนะมาวาดเส้นโค้งตามเบ้าตาแบบนี้นะคะ และยังไม่พอใจนะคะ ก็แอบมาเติมด้วยนี่เลย Teardrop ของ อี ทู ดี นะคะเฉพาะตรงนี้ใกล้เสร็จทุกคนเดี๋ยวขอไปติดขนตาก่อนนะคะ ต่อกันที่ขนตาล่างก็จะใช้วิธีการวาดเอานะคะสุดท้ายขาดไม่ได้ dolly eye นะจ๊ะก็เติมกันเลย mark จุดก่อนหนึ่งจุดนะคะ ก็ค่อยลากไปซ้ายหรือขวานะคะ งานลิปมาแล้วฉ่ำมากเป็นของ โฟร์ ยู ทู นะผสมเบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าเข้าด้วยกันนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุด เซรั่ม tint oil นั่นเอง สีคือค่อนข้างใกล้เลยนะคะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าผสมกันนะ
Dear God, all I want to be is young and hot and rich forever. Is that too much to ask?
ก็ประมาณนี้นะคะ ใครแต่งก็ขอให้เป็นลูกรักพระเจ้ากันหมดเลย ใครไปเห็นลุคไหนแล้วอยากให้แต่งก็ลองแท็กกันมาได้นะคะ วันนี้ไปกันค่ะ บ๊ายบาย